ตรงคอรมอลอยกระทงที่ไหนคอรมอ
นี่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ก็ไปพร้อมคณะรัฐมนตรีไปพร้อมคณะภริยานะคะก็ไปลอยกระทงที่ คลองผดุงกรุงเกษมจริงๆก็มีการจัดงานหลายๆอย่างมีตลาดน้ำมีอะไรด้วยนะคะ
อ่า ครับ
ก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่า พอลอยกระทงเสร็จนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามท่านนายกอธิษฐานอะไรบ้างท่านก็บอกอธิษฐานให้ประเทศไทยมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้บ้านเมืองมีความสุขประชาชนมีความสุขขอให้สิ่งชั่วร้ายลอยไปกับสายน้ำ
อืม
จากนั้นนายกพร้อมกับภริยาก็ขึ้นรถ เดินทางกลับนะคะช่วงนั้นมีจังหวะที่ลดกระจกลงโบกมือทักทายประชาชนด้วยนะลองจะฟังไหมคุณสำราญ
มีเสียงเหรอ
มีในนี้
โอ้ย ไม่ได้เดี๋ยวอุด
ไม่รู้จะถนัดไม่รู้จะชัดหรือเปล่า
อ่า อ่าไม่ชัดอืมนี่นะฮะ
อืม ค่ะ
เล่าบรรยากาศก็ก็ครมก็ลอยกันตรงนั้นนะต้องทุกปีแหละ
ค่ะ ใช่คลองผดุงเนี่ยนายกก็ไปทุกปีเลยนะคะแล้วก็นัดคณะรัฐมนตรีก็แต่งตัวกันมาสวยงามนะคะสักช่วงเวลาประมาณ
อืม
สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะคะเดี๋ยวเราคงจะได้คุยกับดอกเตอร์รัชดาธนาดิเรกกันด้วยนะคะ
ใช่ใช่
นายกก็ เชิญชวนทุกคนที่ไปลอยกระทงวันนี้เนี่ยย้ำนักย้ำหนาเรื่องของความปลอดภัยคุณสำราญเพราะว่าเพิ่งจะมีบทเรียนจากเกาหลีใต้นะคะอีแทวอนก็เลยต้องย้ำย้ำหน่วยงานภาครัฐผู้จัดกิจกรรมเน้นความปลอดภัยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัดเบียดเสียดมากๆนะคะยังไงก็ตามก็วันนี้ใครจะไปลอยกระทงที่ไหนส่งข้อความมาบอกกันบ้างได้เลยค่ะทาง Facebook Radio Thailand Live
ก็